กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ่อมสร้าง Life Story นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพวกเราเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับก็จะมาทำการนะครับผมรีวิวนะครับอ่าเลื่อยวงเดือนนะครับผมให้ท่านผู้ชมดูนะครับนะไอตัวนี้เรารีวิวไปคลิปก่อนโน้นนะครับ ประมาณสามเดือนที่แล้วนะครับผม ก็ส่วนตัวนี้ก็ได้มานานแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่มีเวลาที่จะมา <laughs> รีวิวดูนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น อ่า Maktec นะครับผม เอ็ม ที ห้าแปดสอง นะครับผมเป็นตัว Euro Type นะครับ นะก็สเปคมอเตอร์ทุกอย่างเนี่ยก็จะเหมือนกับตัวอ่า makita อ่า เอ็ม ห้าแปดศูนย์หนึ่ง นะครับสเปคอ่าสเปคเดียวกันเลยนะครับ ในส่วนของมอเตอร์นะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวเราจะอ่า ลงไว้ใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะครับ ความแตกต่างแล้วก็ลูกเล่นนะครับสองตัวนี้มีความใกล้เคียงกันขนาดไหนนะครับผมก็ราคาก็ใกล้เคียงกันนะครับผม โอเคนะครับผมตัวนี้ก็เป็นนี่นะครับผม เอ็ม ที ห้าแปดสอง นะครับผมกำลังวัตต์หนึ่งพันห้าสิบวัตต์นะครับผมอ่าจำนวนรอบนะครับ สี่พันเก้าร้อย นะครับผม ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผลิตที่ประเทศจีนนะครับ บริษัทของก็เป็นของ makita นั่นแหละนะครับผมนะ ก็ในส่วนของตัวที่เป็น Euro Type นะครับ ก็จะมีตัวจับนะครับผมเนี่ยนะครับก็จะมีแบบมือจับนะครับสองมือนะครับ ความปลอดภัยนะครับผม ในส่วนของตัวนี้นะครับ ก็จะมี ท่อนะครับ ดูดฝุ่นนะครับผม ท่อดูดฝุ่นนะครับ นะท่อดูดฝุ่นนะครับ แล้วก็กาดก็อยู่ด้านในเหมือนเหมือนเหมือนกันนะครับ ตัวปรับก็จะอยู่ อ่าตัวนี้นะครับ เวลาเราต้องการจะปรับนะครับ ความลึกความตื้นนะครับ ตัวนี้จะปรับง่ายนะครับผมเนี่ย นะครับ ความตื้นความลึกนะครับ พอปรับพอปรับเราได้ต้องการแล้วนะครับ มันก็จะมีก้านโยกนะครับ ก้านล็อกนะครับผมอยู่ด้านหลังนี้นะครับ พอกดล็อกปุ๊บมันก็จะอยู่ครับผม เนี่ยก็จะทำให้ง่ายแล้วก็สะดวกนะครับ ในการที่จะปรับ องศานะครับผม ปรับความลึกนะครับ ด้านนี้นะครับ ส่วนตัวปรับ สี่สิบห้า องศาก็อยู่ด้านนี้นะครับปรับ สี่สิบห้า ส่วน ตัวนี้นะครับก็จะแถมใบมาด้วยนะครับผมนะใบ makita แท้นะครับผม ตัวนี้จะเป็น สี่สิบฟันนะครับ ใบตัดไม้นะครับ ที่เขาแถมมากับเครื่องนะครับผม นะขนาดสองมิลนะครับ เนี่ยนะครับตัวนี้ก็จะปรับ ปรับยากกว่านะครับ ปรับความตื้นลึกนะครับ เพราะว่า รางรางจะอยู่ด้านในนะครับผม รางจะอยู่ด้านในนะครับ ก็ปรับได้เหมือนกันนะครับก็แทบจะไม่มีความแตกต่างนะครับแต่ว่าตัวนั้นจะสะดวกกว่า เพราะตัวนี้เป็นหางปลาขันนะครับ ตัวนี้ข้อต่อนะครับอันนี้ซื้อแยกนะครับไม่ได้ซื้อไม่ได้แถมมานะครับผม นี่นะครับก็ ตัวนี้นะครับก็จะไม่มีอ่า ตัวจับนะครับเวลาตัดก็อาจจะต้องประคองแบบนี้แล้วก็ไม่มีตัวดูดฝุ่นนะครับผมครับเดี๋ยวเรามาลองอ่า ไม้สนดูนะครับ นะ ก็ ไม่มีปัญหาผิวที่ตัดได้ก็โอเคนะครับผม ก็ถือว่าเรียบเนียน เดี๋ยวเรามาลองในส่วนของ องศาในการตัดสี่ห้าดูนะครับ ว่ามันจะ อ่าเป็นยังไงนะครับ อาจจะไม่เป๊ะนะครับผมแต่ก็ใกล้เคียงพอพอได้นะครับผม นะ จะให้เป๊ะต้องอ่าด้วยตัดองศา อ่าตัวหกหกเหลี่ยมนะครับก็จะเสียบอยู่ตรงท้ายตูดแบบนี้นะครับผมเวลาจะเปลี่ยนใบนะครับก็ให้กดตัวล็อกใบตรงนี้นะครับผม นี่นะครับแล้วก็ อ่าหมุนนะครับอย่าลืมนะครับทุกครั้งในการเปลี่ยนใบนะครับต้องถอดปลั๊กทุกครั้งนะครับผม เพื่อความปลอดภัยนะครับถอดปลั๊กทุกครั้ง เดี๋ยวเราจะลองใบตัดโลหะดูนะครับผมนะในการใส่ใบก็อย่าลืมนะครับลูกศรตัวนี้นะครับลูกศรที่จะบอกว่ามอเตอร์นะครับมันวิ่งทางไหนนะครับผม ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม ใส่ใบตัดโลหะไปแล้วนะครับ ผม ในส่วนของใบ ตัดโลหะนะครับเราก็จะใช้ตัด วัสดุที่มีความแข็งนะครับ นะ แข็งแล้วก็กรอบนะครับวัสดุจำพวกนี้นะครับเราก็ต้องใช้เป็น เปลี่ยนเป็นใบตัวนี้นะครับผม นะครับในการตัดนะครับก็เล็งนะครับมันจะมีบอกนะครับตัว ศูนย์องศาสี่สิบห้าองศานะครับว่าเราต้องเล็งตัวไหนนะครับ ตามแนวเส้น โอเคนะครับผมมาดูใกล้ๆนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมเนี่ย นะครับ การจะดูว่า อ่า อันนี้เป็นใบมีดเก่าด้วยใบใบตัดเก่าด้วยนะครับว่าว่ามันผ่านมันโอเคไหมเนี่ยนะครับให้เราดูนะครับขอบอะคริลิกนะครับตัวนี้อะคริลิกห้ามิลนะครับ นะดูขอบอะคริลิกนะครับว่ามันแตกไหมนะครับผมถ้าไม่แตกนะครับขอบเรียบ ถ้าไม่แตกแล้วขอบเรียบนะครับถือว่าผ่าน นะครับเชื่อมติดนะครับไม่มีปัญหานะครับผม นี่นะครับ แต่ถ้าตัดออกมาแล้วขอบแตกขอบบินนะครับโอเคตัวนั้นอาจจะมาจากใบเลื่อยไม่คมนะครับผมนะ ไม่สามารถเอาไปใช้ได้นะครับก็จะเป็น ในส่วนของตัวหกสิบฟันนะครับผมตัดโลหะตัดเหล็กนะครับตัวนี้ก็จะเป็นใบตัดไม้นะครับ ในในส่วนของใบใบตัดนะครับที่นำมาใช้เนี่ยเพื่อนๆนะครับท่านผู้ชมเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะครับว่า ความเหมาะสมนะครับการใช้งานของใบตัดแต่ละประเภทนะครับ นะอย่าใช้งาน ปะปนนะครับมั่วกันไปหมดไม่ได้นะครับผมต้องแยกนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับหลังจากที่เราได้ทำการรีวิวแล้วก็ทดลองการใช้งานให้เพื่อนๆได้ดูแล้วก็ได้ชมกันไปแล้วนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยนะครับผมนะเพราะว่าเรื่องเดือนหรือว่าเครื่องมือเครื่องไม้นะครับที่เรานำมาใช้นะครับผมต้องให้มันเกิดประโยชน์แล้วก็คุ้มค่ามากที่สุดนะครับนะอย่างสมมุตินะครับใบตัดนะครับใบตัดเจ็ดนิ้วในส่วนของใบ ตัดโลหะตัวนี้นะครับก็จะตัดได้ทั้ง อะคริลิกนะครับ พี วี ซี นะครับอะคริลิก พี วี ซี โพลีตัดได้หมดนะครับผมเพียงแต่ว่าเราต้อง มีความนิ่งนิดนึงนะครับผมโดยเฉพาะแผ่นอะคริลิกนะครับที่ตัดให้ดูเมื่อกี้คือมันเป็นการแค่มันเป็นแค่การทดสอบนะครับผมนะถ้าจะตัดจริงๆนะครับให้มันตรงให้มันเรียบให้มันสวยกว่านี้เนี่ยเราต้องอจับหงายนะครับขึ้นโต๊ะนะครับแล้วก็ใส่เอานะครับผมมันจะดีกว่านะครับ ก็อย่างน้อยๆครับก็สี่ สี่พันเก้าร้อย รอบต่อนาทีเนี่ยรอบก็ถือว่าเร็วพอสมควรนะครับนะก็อย่างที่เราตัดให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า อะคริลิกนะครับหลังจากที่ตัดไปเนี่ยมันก็ มีความเรียบนะครับสวยงามใช้ได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจากลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ